ตัดทรงใดแม่ทรงแบบนี้
ต้องตามใจสร้างคนตัว
มันเอิ้นทรงบ่ได้เนาะ สิว่าทุ่งหมาหลงก็บ่แม่นบ่ เออมันทุ่งหมาหลงบ่ เกือบแม่นบ่ ทรงขุนช้าง
โอ้ คือกันล่ะครับของเจ้าของ ช่วงนกเข้าช่วงกลาง แม่สิ เจ้าของบ่ลั่นหลานก็ใครจะเขาบ่ว่ากับเพิ่น <laughs> ช่วงกัน
โอ้ย
นั่งใกล้กันบ่ได้
เบิ่งบ่ได้เว้ย
นี่ล่ะของเจ้าก็สไตล์
ยามนั่งกินข้าวไปไสคือกัน มักมานั่งใกล้ๆ
สไตล์
เฮาเด้ <laughs> ช่วงงอกไป เอามานั่งอยู่นี่บ่ทันได้หันหลังไปทั้งสองคนเบิ่ง
คือกันเลย
เอาตัดผมก็ต้องตามใจช่างแล้ว มันสิทรงใดแล้ว เอิ้นทรงบ่ถูกแล้ว สิลองทรงบ่ ลองทรงสูงก็เบิดเลยล่ะ
ก็ตอนเป็นบ่าวก็หลายอยู่แม่นบ่
พอผมดกปกไหล่เพิ่นแล้ว
แต่ว่า
ได้หา
แก่โตมาก็ค่อย
แก่โตมาก็น้อย
หาแนวอันมามัดผมไว้เฮ็ดงาน
ตอนพวกน้องชายก็กำลังสิไปเด้หั่นน่ะ
ว่าที่แรกก็สระผมยามใดก็เป็นหยุมเป็นหยุมเนาะ
ติดโยก็เริ่มแล้ว เริ่มห่างจังซี่ ห่างออกจากมาอยู่ สร้างมันเถอะสู เฒ่าแล้วล่ะซั่นดอก พากันหาซื้อยา <laughs> เขาก็ได้เล็กน้อย
ของมาเป็นอีกข่อยนี่แหละ มาเริ่มเป็นข่อยอีกกับผู้น้องข่อยอีก ข่อยเป็นตั้งแต่เราไปเฮ็ดงานอยู่
เกิดกลมแมนต่ำลงไปเลย
เรื่อยๆ <laughs>
สร้างจะได้เป็นประคองหัวไว้
ตำดักลงดักลงนั่นน่ะ ตัดผมยามใดง่วงนอนยามนั้น ใครแต่น้ำลายบ่เหย ต้องใช้ความพิถีพิถันเด้อ เพราะว่าผมจักสิตัดเส้นใดเป็นเส้นใด ย้อมพร้อมบ่นี่
เนาะ
ย้อมคู่เทือนตัวเนาะบ่ย้อมมันสิรอตัว
บ่ บู๊ย
อืม
ย้านเมียปา
ค่อยสิอันนั่นรถแห่เนาะ
โอ้ยยันแต่เขาบ่อยากปลาข่อย
แม่นแล้วบ่มีคนเฮ็ดเวียก
อืม
เขาเราจะสิปะ
ซื้อแดงซื้อหยังก่อน
ตัดเสร็จก็ย้อมพร้อมเลยครับ
ซื้อหยังบุญไม่ยิ่งดอกย่าย
อืม
ไม่ยิ่งดอกเห็นเรามาเฮ็ดผมอยู่แล้วว่าเราปลูกทุเรียน
เรื่อยเรื่อยของตู้แหง
เอื้อยตู้แหง
อืม
แล้วแห่งจ้างซุ่มมันซุ่มปลูกทุเรียนเป็นพุ่นเด้อมาเฮ็ดแล้วว่าน่ะ
อืม
จ้างซุ่มมัน
เขาว่ามันเป็นน้ำอากาศแถวเฮาน่ะ
เป็นพุ่นเด้ แม่มันฮ้อนหลายมันฮ้อน
บ่ได้ มันร้อนคักโพด มันคันแม่นเฮาเฮ็ดนี่มันหมดหลายล้านอยู่เด้อระบบไฟเขาหั่นน่ะระบบอันน้ำ
ว่าแล้วซุมเฮาสิไปเฮ็ดได้คือเขาซั่นบ่
แผงโซลาร์เซลล์นั่นน่ะกับถังมันน่ะที่เขามาให้โครงการเขาสิมาลงบ้านอีหยังล่ะอำเภอสะไคร้บ้านคอกสร้างบ่หรือบ้านหยังนี่ล่ะ บัดนี้เขาให้เขาบ่กล้าเฮ็ดเขาให้มาพี่เลย มาลงเจ้านี่เลยว่าเจ้านี่มีดินพร้อม
อืม
ดินที่ดินเห็นไหมที่ดินที่สิปลูกน่ะแต่ว่ามัน
ค่ะ
ปลูกแล้วเฮ็ดยังบ่แล้วเอาดินไปถมให้มันสูงขึ้นอีกเพียงแอวเนี่ยเฮาย่างไปเอารถ ว่ามันเทกองละสองรถพุ่นน่ะที่หม้องจะปลูกน่ะ ระบบน้ำแผงโซลาร์เซลล์จักแผงบ่ได้นับไปเอาตองอยู่ไปไกลไปเห็น หมองตายหมดแล้ว เหลือแต่ต่อเหลือแต่อัน กลางๆเจียงๆอยู่แห้งแล้วมันพอได้ลง
อยู่แถวบ้านเฮามีอำเภอสะไครมีต้นหนึ่งต้นบักใหญ่
อืม
ต้นนั้นประมาณ30กว่าปีแล้ว
อืม ที่เขาปลูกก้อนบ่แต่โดนๆบ่
30กว่าปีนะ
เขาก็สิปลูกอันเม็ดมันไปปลูกถิ่มปลูกซุ่มไปซะนาปล่อยตาม
มีต้นเดียว เหลือต้นเดียวถือต้นเดียว <laughs> ได้ต้นเดียว
ธรรมชาติ
ใกล้ๆเฮายังแต่ของอัน
เนี่ย
ได้สีมันตรงๆที่เราห้อยมาไล่ขายนั่นล่ะ
เออ
อันแล้วยังตอนเราได้กินมาหลายปีแล้วของเราน่ะ
ลองดูติ
อันนี้ต้นใหญ่อันนี้ต้นจักปีละของเรา
ได้กินอยู่นี่บ่แม่น 3-4 ปีแล้ว
โอ้ ปวดเหลือเนาะ
ก็ยังก็บ่สมบูรณ์
อืม
แม่งไปจ่อด้วงจ่อต้นลำต้นมัน
อืม
ของเราน่ะแต่ว่าสิ
นอนจอลำต้น
เป็นหนอนเป็นเอิ้นด้วงอะไรแต่บ้านเฮาเอิ้นด้วงหั่นล่ะ
ต้องเอาขี้ดินไปอัดมันตัว ดินเหนียว
แล้วก็จบเกษตรเนี่ยเราไป นั่นอบรมเนาะเขามาพุ่นเด้อนี่ตู้นี้ก็ได้ที่ใส่
ตู้อยู่ข้างอบตบ่
บ่อยู่นอกพี่แหมต้นย่างไงพี่แหม
โอ้ยผัวยายสี
มึงผู้ยายสีข้าง
ขาย
โอ้ผัวยาย
วัดนี่แหม
ดอกไม้น่ะ
สีขายดอกไม้นี่ก็ว่าจั่งซั่นเนี่ย
เนี่ยก็ว่าซั่นตัวเนาะเขาบ่ได้ว่าได้บ้านตรงตองนี่
อืม
ปีกายแล้วก็ให้พี่มวยมากินปีก่อนก็ให้มากินอยู่ปีนี้มันบ่ปานใดมันร้อนโพดมันบ่จับ แล้วว่าสิได้สิปลูกไปจนฮอด100ต้นพุ่นล่ะความหมายที่เพิ่นเว้า
แล่นบ่ได้
มันก็บ่ได้คันมันอากาศจังซี่นี่บ่ได้ดอกมันเป็นสิถิ่มอย่างเดียว ต้นใหญ่แล้วสูง4 เมตร 5 เมตร
อืม
มันก็เป็นคือเก่าตายลงคือเก่าแม่งนั่นไปจ่อต้นมันเข้าทางในพุ่น
มันไป
ย้อมเสร็จแล้วก็ รอแห้ง ก็รอตาม สภาพหรอวะ
อืม
สภาพผม พ่อผมดกปกไหล